แฮมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในรายการ เอส เอ็น เค ซี เอช Channel Channel กันอีกแล้ว วันนี้ขอไม่ขึ้น intro นะครับ วันนี้ผมจะมา กิน Garena ครับอือหือได้ได้ได้ ผมจะมาแกล้งคนที่อยู่ในนี้นะครับ มีสิบสี่คนนะครับ ทำอะไรเนี่ยแหละครับ <laughs> ก็พิมพ์แบบว่าอืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็บอกเลยว่า มันสุดขีดกันแน่นอนนะฮะ โอเคครับ อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่ผมจะทำใน เอ่อเดือนนี้นะครับ เพราะว่า โอ้ยไม่ <laughs> ขออภัยครับ ตอนนี้ก็ โอ้ยโทษครับ ในตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ก็สามทุ่มยี่สิบแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวอาจจะลง ตอนประมาณสามทุ่มครึ่งหรืออะไรอย่างนี้ วันนี้ วันที่เท่าไหร่วะสิบเก้า กุมภาห้าเก้านะครับ โอเค ตัดมาอีกทีละจะไปแกล้งเพื่อนกันเลยครับ โอเคครับกลับมากันต่อนะฮะ นี่เมื่อกี้ผมเดี๋ยว ผมแกล้งไอ้คนนี้ เอ้ยเพื่อนผมไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวดิ ใช่นี่ก็ สีแดงครับชอบ เดี๋ยว หยุด นี่ครับเอเนโกะนะ เพื่อนผมเองครับ ผมจะมาแกล้งมันต่อนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเล่นนะ <laughs> อ่าเดี๋ยว ตัดมาอีกทีครับ ขอเปิดเพลงสักครู่ครับ โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าเพลงเดิมแล้วกันนะครับ เอา เอา สักครู่ครับ สักประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับ มาแกล้งกันต่อครับ <laughs> พิมพ์มั่วครับ ดูที่มันจะตอบอะไรมาครับ พิมพ์ตามจังหวะเพลง ดูที่มันพิมพ์อะไรกลับมาวะ แกล้งคนอื่นต่อครับ ใครดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันอยู่คนเดียว <laughs> ทุย แกล้งคนอื่นเนี่ย มันอาจจะบอก มึงไม่คิดถึงกูเลยประมาณนั้นนะ ก็พิมพ์มั่วๆ จะมีใครตอบอะไรมาครับ ใครเนี่ย <laughs> ใครเนี่ย คน <laughs> คน <laughs> อาร์ม คนนี้ใครวะลืมละอาร์ม มีแต่คนเล่น พี พี ทั้งนั้นเลยครับ มันจะมาเกี่ยงกันของมันเลยครับ <laughs> หา หาชิปเลย ดูดิเขาจะตอบอะไรมาบ้างครับ ตอบไหมตอบไหม ไม่พอครับกดสั่นด้วยครับ ไม่พอกดสั่นนะครับกดสั่น อ่าเรารอดูว่าเขาจะตอบอะไรกันมาบ้างนะ <laughs> โอเว่นไม่อยู่นะครับ หาคนก่อน คนหมดแล้ว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหาห้องก่อนนะ เดี๋ยวขอไปครับ หาคนในนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคนที่คนเตียนนะไอ้คนตีนไม่ใช่คนเตียน <laughs> เอาแชทดิ มานี่ละ ใครวะ เอ้า คือนี่ไม่อยู่กันเลยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาคนกันครับ อ๋อรู้ละ ไปลองเถอะ เอาเดี๋ยวเอาต่อไป เอ๊ะอย่าเพิ่ง เพลงจะไปทำกับข้าอย่างนี้ โอเคครับ ผมขอปิดทอกทอกก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวเข้าไปจะมีอาจจะมีคนพูดนะ เอา เฮ้ย ขอไปครับ คือช้ามากครับคอม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอปิดเพลงก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เมื่อกี้หากันไปชั่วคู่เลยนะครับ ใครเนี่ยคน แต่ตัดมาเอ้ย เหลิงแต่ผ่านที่แล้ว พอตัดไม้ทีนะ โอเคครับกลับมาต่อครับ เปิดเพลงครับ หาห้องกันครับ ใครก็ได้มา เราจะมาหาคนเกรียนกันนะครับ ชื่อคลิปก็ตามชื่อเลยนะครับ เกรียนทอกทอกนะ เอ้ยไม่ใช่เกรียนทอกทอกเกรียนการีน่า ใครวะเนี่ย ติดตามเขาไปก่อนแล้วเนื่องจาก มากวนเขานะ แชทให้หมดนะตรงนี้ อ้าว คือมันต้องอัพไลน์หมดทุกคนเลยใช่ไหม เออ อ้าว แล้ว <coughs> ไม่เป็นไรครับผมไปเขียนเพื่อนได้ เดี๋ยว อ้าว ไหนวันนี้เป็นไง อ้าว <laughs> เดี๋ยวใครส่งมาอีก เพลงกว่าจะขึ้น เดี๋ยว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  อังจาน อ้าว เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ ขอไฟก็แม่มาแม่มา อันนี้ part แรกเดี๋ยว part สองมีต่อครับ คนนี้ก็จบจบไปครับ เดี๋ยวนะเอียงก่อน ก็หาห้องก่อนครับ เออที่มีคนนี้กี่คนตอนนี้ เออว่ะ เดี๋ยวนะครับ เข้าห้องแต่ละลายอ่ะ โอ้ ค้างครับ เดี๋ยว ผมขอปิดเพลง ก่อนนะ เออ โอเคครับผมได้ คู่สนทนามาอีกสองคนนะครับ กดปิดก่อนครับ <laughs> เราได้คู่สนทนามาอีกสองคนครับ คนนี้อะไรครับ เดี๋ยวดิ เราต้อง เขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ แต่ไม่ต้องหรอก เขาก็ลบไปเองครับ ช่าง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพลง เขาจะตอบมาว่าไง ต้องรอดู เราไปเกรียนเขา <laughs> ไปแล้ว พักเขาไปก่อนครับ มาครับ บีใจละลายครับ เสร็จผมดีรออะไร <laughs> ไม่เสร็จผมก็รู้ครับ <laughs> ตกไฟหมดครับ นี่ดี ตกนรกไม่ได้มาแกล้งคนอื่นนะ สิบนาทีแล้ว เขาจะตอบว่าไงครับ โอ้โห ไอ้ปังยังอยู่ ไหนดูดิก่อน เพื่อนล่าสุดครับ หาคนก่อนครับ จังเลยกอบครับเพื่อนผม พี่ดีรออะไร <laughs> ไหนเพื่อนผมจะตอบว่าอะไรครับ ไอ้ก๊อฟเนี่ย คุยในโทรศัพท์อยู่ เออ สักสิบห้านาทีก็จบคลิปนะ ไม่รู้อาจจะลงวันที่ยี่สิบก็ได้นะ ก็ปล่อยมันไว้ก่อนครับ เออ นี่แล้วกันนะครับ ลุยครับ น้องไอ้ก๊อฟมันครับ <laughs> อะไร เดี๋ยวนะ โอ้ <laughs> ไอ้ จุดจุด เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเพลงเพลง อ๋อไม่มีแล้ว บาดานะ ทำพิมพ์เครื่องหมายตกใจให้เขาครับ อะไร เดี๋ยวครับทำรูปสลอครับ พี่มันก็เหมือนกัน ทำสลอเลย เรื่องจริงนี่ดำดำนะสองคนเนี้ยฝาแฝดกันครับ ไอ้ดำครับ อ้วนดำนะครับผมอ้วนขาว ต้องแกล้งมันครับ สายไปเรื่อยๆครับ สายไปสายไป <laughs> คำ คำพูดไม่ไม่เข้าเลย โคตรฮา ก็แกล้งเขาไปเรื่อยๆครับ กดไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอว่าเขาจะตอบมาว่าอะไรครับ ไม่รอดครับ เล่นด้วยโอ้ย อ่ะอันนี้ไม่รู้ว่าเขาตอบมาว่าอะไร แล้วก็ อ้าว ปิดเสียงหมดละ <laughs> เขาอ่านแล้วครับ <laughs> เขาตอบมาว่าอะไรครับ จุดจุดจุด อะไร คน อ้าว เขาถามอะไร เราเป็นคน <laughs> ตอบได้กวนตีนมาก อา ก็ อืม ตาย <laughs> ส่งบ้าง <laughs> เราต้องส่งคำที่ดีๆไปให้เขานะครับ มันเป็นคำที่ดีมากครับ จะสิบห้านาทีแล้ว <laughs> โคตรฮา เฮ้ย เฮ้ย กลายเป็นสีนี้เฉย ก็รอดูว่าเขาจะตอบมาว่าอะไรครับ คนนี้เลยครับ อือหือ ซิกแพค ทุยคิดอะไรนะ ใครหยอ แล้วก็แกล้งเขานะครับ พอ มี ไม่รอดแล้วครับ พอมีไตนะ สั่นนะครับ ส่งสติกเกอร์ครับ ต้องตายหมดพวกนี้ อันนี้ถ้าแอดมิน Garena ดู อย่าแบนผมนะครับ ผมแค่แกล้งเพื่อนเขาเล่นๆเฉยๆครับ งง อะไรนะ เออ หนึ่ง กูงง เอาจะสิบหกนาทีแล้ว จะหมดครับ ก็ตอบคำสุดท้ายครับ เดี๋ยว ยอยักษ์ครับ <laughs> เราก็ต้องตอบเข้าไปอย่างสุภาพนะครับ สุภาพมาก <laughs> บายครับ เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกด subscribe ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ เพลงเข้าจังหวะครับ ลาก่อยครับ บายครับ โจ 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 โอ้อะ พอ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 ขำจะตายครับ เคบายครับ